คุณบุ๋มบิ๋ม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อันนี้เรื่องของคุณบุ๋มบิ๋มเจอมาเองป่ะฮะหรือว่าประสบการณ์ฟังมาอีกทีหนึ่ง
เจอมาเองค่ะ
เจอเองเลยเหรอ นานยัง
แปดปีที่แล้วค่ะเจ็ดปี
แปดปีที่แล้ว
อืม ก็กลางๆไม่นานมาก
ค่ะ
เออเออเออ
เป็นเรื่องปริศนาของเพื่อนและเงื่อนงำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเค ถ้าคุณบุ๋มบิ๋มพร้อมแล้ว เริ่มได้เลยค่ะ
ค่ะคือในในช่วงนั้นเคยทำงานที่กรุงเทพแล้วก็อกหัก
อืม
ก็เลยติดต่อหาเพื่อนที่ต่างประเทศประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็ก็ไปทำงานที่นู่นเสร็จสรรพหนูก็เดินทางไปมันจะเป็นคอนโดซึ่งจะมีสามห้องห้องใหญ่ห้องกลางแล้วก็ห้องเล็กส่วนบิมเนี่ยบิมได้นอนห้องเล็กห้องเล็กเนี่ยจะประมาณเตียงสองชั้นนะคะสามเตียงมันก็จะเดินแบบแคบๆอะแต่ว่าอยู่กันแค่สองคนในจังหวะช่วงนั้นเพื่อนที่อยู่อยู่แล้วเนี่ยต้องกลับมาไทยก็เลยได้อยู่คนเดียวที่นู่นแต่ว่าก็จะมีเพื่อนที่ร่วมห้องอยู่ประมาณสิบคนได้ค่ะก็อยู่ไปได้สักพักประมาณสามสี่วัน
อืม อืม
ก็มีพี่คนหนึ่งซึ่งเขามาจากหาดใหญ่แต่เขาก็เป็นคนอ่ะไม่ค่อยพูดหลังจากนั้นเนี่ยเขาเห็นหนูนอนในห้องเนี้ยคนเดียวเขาเลยบอกว่าขอมานอนห้องนี้ได้ไหมเพราะว่าห้องหนูเนี่ยมันพักอยู่คนเดียวแต่ว่าแอร์มันจะเย็นบ้างไม่เย็นบ้าง
อืม
อืม
ด้วยความที่อยู่ที่นู่นนะคะมันทำให้เราสนิทกันเร็วมากสนิทกันแบบคล้ายๆว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเราจะอยู่อยู่ด้วยกันมีวันนึงหนูทำกับข้าวแล้วปรากฏว่าทอดปลาด้วยดื่มมาด้วยค่ะ
อืม อืม
ก็เมาเมาทอดทอดเสร็จปุ๊บลืมลืมเอามือขึ้นเอาปลาลงลืมเอามือขึ้นน้ำมันก็เลยฟูใส่ใส่แขนหนูอะค่ะด้วยความที่พูดภาษาไม่เป็นก็ก็ยังไม่ได้ไปหาหมอก็ใช้นามสมมติพี่นุ่นละกันค่ะพี่นุ่นเขาก็เลยเป็นคนทำแผลให้หนูก็ดูแลหลังจากนั้นมาก็เลยไปด้วยกันมาตลอด
อ่าอ่ากึมกึม อืม ครับ
มาวันหนึ่งหนูถึงเวลาที่ต้องกลับแล้วพี่เขาก็เลยบอกว่าอยู่ต่ออีกสักวันไหมหนูก็เลยอ่ะอยู่อยู่อีกวันหนึ่งแล้วก็ไปทำงานปกติกลับพร้อมกันแต่วันนั้นน่ะพี่เขากลับก่อนหนูก็เลยกลับกับเพื่อนอีกคนนึงซึ่งไปเจอที่ที่ห้องแหละแล้วก็คล้ายๆว่าเขาก็หลับแล้วปรากฏว่าหนูก็ตื่นมาด้วยความแฮงก์ตื่นมาตอนเช้าเพื่อนอีกคนนึงซื้อกับข้าวมาหนูก็เลยออกไปกินข้างนอกระหว่างนั้นพี่เขาก็เดินตามออกมาก็คุยกันปกติทั่วไปแล้วด้วยความที่จะกลับกันละหนูกับเพื่อนอีกคนนึงก็เลยถ่ายรูปกันหนูก็เลยถามพี่เขาว่าพี่นุ่นถ่ายรูปให้กันมาพี่นุ่นบอกโอ๊ยไม่ถ่ายหรอกไม่ถ่ายหรอกก็แล้วไปก็เลยกลับเข้าไปนอนอีกเพราะว่าเตรียมตัวทำงานตอนเย็นปรากฏว่าช่วง
ครับ
สิบเอ็ดโมงหนูเข้าห้องน้ำก่อนแล้วก็พี่นุ่นก็มาเคาะว่าเอ้ยบุ๋มเสร็จหรือยังพี่จะเข้าต่อหนูก็เลยอ่ะเดินออกมาหลังจากนั้นหนูก็กลับเข้ามานอนต่อที่ห้องแล้วก็สลึมสลือแล้วก็กึ่งหลับกึ่งตื่นประมาณสักบ่ายสองมีพี่คนนึงเดินเข้ามาในห้องแล้วก็เคาะประตูบอกว่าเรื่องอยู่ห้องไหมหนูก็บอกอ้าวก็นอนอยู่บนเตียงอ่ะลองลองดูซิเพราะว่าเตียงสองชั้นเนี่ยเราก็จะเอาผ้าห่มมาคลุมเพื่อแบบเป็นที่อยู่ของใครของมันนะคะ
อืม
เออหนูก็เลยก็เนี่ยเขาก็อยู่เนี่ยพี่หนูก็เลยเปิดม่านไปอ้าวไม่เจอ
อืม
พี่คนนึงหน้าซีดแล้วก็โทรศัพท์ให้หนูดูว่าเขาได้ใส่เสื้อตัวนี้ไหมหนูดูปุ๊บสภาพเป็นศพอะค่ะ
เอ้า
หนูก็ตกใจหนูพูดอะไรไม่ถูกเลยค่ะนุ่นกระโดดตึก
เมื่อไหร่
เขาก็ไม่ทราบว่าเมื่อไหร่แต่ว่าสิบเอ็ดโมงเข้าห้องน้ำต่อจากหนูอยู่เลยแล้วบอสเขาก็ถามหนูว่าใส่ชุดนี้หรือเปล่าหนูบอกเออใช่ชุดนี้แหละหนูเป็นคนยืนยันตัวตนเพราะว่าสภาพเละเละเลยค่ะเขาก็บอกว่าเออกล้องวงจรปิดเห็นว่าเขาเนี่ยออกมาจากลิฟต์ในชั้นยี่สิบสามถ้าจะกระโดดก็ไม่แน่ใจว่าแกกระโดดจากจากชั้นไหนแล้วเพราะว่ากล้องวงจรปิดในในมุมนั้นน่ะเสียความรู้สึกตอนนั้นคือมันเหมือนแบบหดหู่อะค่ะสมองแบบว่างเปล่าแล้วก็งงอยู่กับความว่าเกิดอะไรขึ้นมีอะไรหรือเปล่าแล้วในในคืนตอนนั้นนะคะหนูได้กลิ่นน้ำหอมเขาอยู่ตลอดเวลาเลยจุดติดจมูกตลอดเวลาค่ะทีนี้พอเสร็จปุ๊บตำรวจมาดูแล้วว่าเขาอยู่ที่ไหนอะไรยังไงก็ก็กลับไปหนูก็เลยมามาที่เดิมมาที่ห้องนั้นทีนี้หนูเลยต้องเป็นคนเก็บเสื้อผ้าของพี่เขาเพื่อใส่กระเป๋าแล้วก็ให้ให้ญาติเขามารับเพราะว่าทางญาติเนี่ยไม่รู้ว่าพี่เขามาทำงานระหว่างที่หนูจะสับจะสับเสื้อผ้าค่ะเพื่อเพื่อเก็บใส่กระเป๋าอะความรู้สึกหนูมันมันฟูขึ้นมาแบบโดยประหลาดมากอะแล้วเอ่อพี่ผมบอกเอ้ยถ้างั้นจุดธูปบอกเขาก่อนหนูเลยจุดธูปบอกอาการนี้ก็ไม่มีเกิดขึ้นหนูก็เก็บของใส่กระเป๋าทีนี้มันก็มีเรื่องเล่าตรงที่ว่าเขากระโดดลงมาเองหรือมีคนทำให้เขาต้องกระโดดลงมาเพราะถ้าเกิดกระโดดเนี่ยมันจะต้องห่างไม่ไกลจากตึกถูกต้องไหมคะแต่เนี่ยคือมันไกลอะค่ะพี่
อืม
อันนี้คือข้อสังเกตของคุณบุ๋มบิ๋มว่าไม่ไม่รู้ว่าเขาเขาโดดลงมาเองหรือว่าโดนผลักตกลงไปเพราะว่าสภาพศพที่เห็นก็คืออยู่ไกลจากตึก
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็สันนิษฐานว่าตายมาหลายชั่วโมงหนูก็ได้แค่คิดนะคะว่าเอ้ยมันมันมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะในในในวันรุ่งขึ้นนะคะเราหนูจะต้องนั่งรถรถจากเนี่ยเข้าเข้ามาหาดใหญ่มันใช้เวลาประมาณสิบกว่าชั่วโมงระหว่างที่หนูนั่งรถมาแล้วความรู้สึกแบบว่าหนักหัวคิดอะไรไม่ออกแล้วก็นั่งอยู่นั้นจนถึงหาดใหญ่ปรากฏว่าพอถึงหาดใหญ่เสร็จปุ๊บหนูก็ต้องนั่งจากหาดใหญ่เข้าเข้ากรุงเทพนั่งเครื่องต่อค่ะพอขึ้นเครื่องรู้สึกว่าเบารู้สึกโล่งไปหมดอะค่ะเหมือนเราหนักอะไรสักอย่างแล้วก็พอขึ้นเครื่องแล้วกลับมากรุงเทพก็โล่ง
ค่ะ
แล้วกลับมาเสร็จปุ๊บก็มาเล่าให้พี่สาวฟังพี่สาวก็เลยบอกว่าระหว่างที่นั่งมาด้วยกันเขามาด้วยหรือเปล่าเพราะว่าบ้านเขาอยู่หาดใหญ่แล้วนัดกันว่าเออบุ๋มอย่าเพิ่งกลับนะถ้าเกิดจะกลับเนี่ยเดี๋ยวกลับด้วยกันทีนี้มันก็มีโอกาสอีกครั้งนึงที่ว่าหนูต้องได้กลับไปที่นู่นอีกหนูจำไม่ได้เหตุการณ์ว่าทำไมหนูได้กลับอีกรอบนะคะ
ค่ะ
ก็กลับอีกรอบนึงโดยพักอยู่ที่คอนโดห้องเดิมแต่ไม่นอนห้องนั้นแหละนอนในห้องนึงของห้องใหญ่เลยวันแรกฝันเห็นพี่เขาเนี่ยค่ะสภาพแบบปกติแล้วหนูก็เอ้าแกตายแล้วไม่ใช่หรออะไรเงี้ยแล้วแล้วหนูก็ตื่นตื่นขึ้นมาแล้วมันมีจังหวะหนึ่งที่คุยคุยกันแล้วก็เหมือนเหมือนพี่คนนึงเขาพูดชื่อพี่คนเนี้ยขึ้นมาแล้วกำลังจะขึ้นลิฟต์อะค่ะไฟดับแล้วอยู่ดีก็ติดขึ้นมาแล้วขนหนูก็ลุกฟู่ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่ยถึงเขาแล้วก็ไฟก็ดับเงี้ยเหรอ
อืม
ใช่ค่ะอืม
เออก็คือก็เลยกลายมาเป็นชื่อเรื่องนี้อะปริศนาของเพื่อนและเงื่อนงำเพราะว่ามันก็ไม่รู้อันหนึ่งคือคุณหมุยก็สังเกตตั้งข้อสังเกตว่าไม่รู้ว่าเขาเนี่ยกระโดดตึกเองหรือว่ามีคนผลักหรืออะไรยังไงหรือเปล่านี่คือข้อสันนิษฐาน
อืม ก็
สองก็คือสิ่งที่เจอ
อืม
ในระหว่างที่คาดว่าเขาน่าจะเสียชีวิตแล้วคืออะไร
อังคารคลุมโปง